กราบสวัสดีครับผมจุมเรียบสัวเนี่ยเตียงออกคเนียนะครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆชาวกัมพูชาแล้วก็ทักทายพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ผมฮ่องเต้นะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยจะพามาชมสิ่งสวยๆงามๆแล้วก็ความพัฒนาของเมืองเมืองหนึ่งของประเทศกัมพูชานะครับซึ่งผมก็ไปเจอคลิปมาใน YouTube ที่ชื่อว่า From Asia นะครับก็ นั่นแหละครับผม <laughs> ขอโทษด้วยนะครับก็ นั่นแหละครับผมก็ไปเจอมาใน YouTube ของ From Asia นะครับซึ่งเขาลงไว้ว่า เดี๋ยวผมขออ่านเป็นภาษาอังกฤษนะถ้าสำเนียงผมไม่ถูกต้องยังไงก็ขออภัยด้วยเขาบอกว่า Sihanoukville Development of the Kingdom of Cambodia Attractions ก็ถ้าแปลเป็นไทยนะครับก็เขาบอกว่า เป็นการพัฒนานะครับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยของจังหวัด Sihanoukville นะครับของประเทศกัมพูชาอาณาจักรกัมพูชาเนาะ ก็นั่นแหละครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะมา reaction แล้วก็มาพาพี่ๆน้องๆคนกัมพูชาก็ดีคนไทยก็ดีหรือว่าคนประเทศอื่นๆเนี่ยมาชมนะครับการพัฒนาของจังหวัด Sihanoukville นะครับในประเทศกัมพูชาซึ่งผมเนี่ยก็เคย reaction ไม่ว่าจะเป็นเกาะรง ของเกาะรงที่เป็นทะเลที่สวยงามของประเทศกัมพูชามาแล้วประมาณ2คลิปนะครับก็คลิปนี้เนี่ยเราจะกลับมาดูในเมืองบ้างว่าเมืองของ Sihanoukville เนี่ยมีความพัฒนาอย่างไรบ้างนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยของ YouTube From Asia เนี่ยก็เพิ่งลงเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็นั่นแหละครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้การคอมเมนต์อะไรได้หมดครับไป เราไปดูคลิปกันนะครับผม เป็นตัวเมืองเนาะ Sihanoukville นะครับ ถนน6เลนนะ มีฟู้ดแพนด้าด้วย ต้องมีโอกาสได้ไปสักครั้งนะครับผมเนี่ยประเทศกัมพูชา หลังโควิดต้องได้เจอกัน ธงประเทศนะครับ ติดธงตามเสาไฟฟ้าเสา หรือว่าถนนแบบทำใหม่เลยเนาะแบบกว้างขวาง จะวิ่งรถต่างกับไทยนะครับไทยจะวิ่งเลนซ้ายแต่กัมพูชาจะวิ่งเลนขวา ก็ถือว่ารถเยอะเหมือนกันนะ เป็นจังหวัดที่มีทะเลติดทะเลเนาะ ทะเลแล้วครับผม ทะเลอันนี้น่าจะเป็นติดในเมืองใช่ไหมครับยังไม่ใช่เกาะรงเนาะ มานั่งเล่นได้นะครับคนที่เป็นมานั่งเล่นตรงแบบเหมือนสวนสาธารณะริมทะเลอะไรเงี้ย มานั่งพักผ่อนเนาะ ก็ดูบรรยากาศนะครับเป็นแบบริมทะเลนะครับ อันนี้ก็เข้ามาในเมืองละ ก็ทำถนนใหม่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีการสร้างสิ่งก่อสร้างเนาะ ถือว่าเป็นถนนที่สร้างทำใหม่ของติดริมทะเลใช่ไหม รถจะวิ่งเลนขวานะครับไทยเนี่ยจะวิ่งเลนซ้ายนะ ซึ่งอย่าแตกต่างกัน พี่ๆชาวกัมพูชาคนไหนเคยไปเที่ยวตรงนี้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับว่าเคยไปมาแล้วเป็นยังไงบ้างมาแชร์ก็ได้ เนี่ยก็เป็นทะเลแบบเป็นทางที่เขาทำใหม่เนาะ มาคอมเมนต์นะว่าเคยไปแล้วจะได้แบบแนะนำเพื่อนๆคนอื่น ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวกันไป ต้องขอบคุณคนที่เข้ามาถ่ายนะแบบมาช่วยแบบส่งเสริมมาโปรโมทการท่องเที่ยวให้ ถือว่าดีครับผม เนี่ยถนนก็ทำใหม่หมดเลย ถือว่าเป็นการพัฒนาที่รวดเร็วนะครับของจังหวัด Sihanoukville มีปั่นจักรยานออกกำลังกายนะ นี่ก็กลับเข้ามาในเมืองนะครับก็จะเป็น มีร้านค้ามี ของขาย มีคนละครึ่งหรือเปล่าครับ <laughs> ถือว่าแบบถนนทำใหม่หมด จะจบแล้ว ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปของที่เขาลงไว้นะครับเกี่ยวกับการพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็ของเมืองจังหวัด Sihanoukville นะครับของประเทศกัมพูชาก็ต้องบอกว่า เป็นการพัฒนาที่เตรียมพร้อมที่จะเปิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวที่มากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนา เกี่ยวกับ ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่ตรงนั้นที่นั่นนะครับก็ต้องบอกว่า Sihanoukville เนี่ยเป็นจังหวัดที่มีทะเลนะครับติดกับทะเลนะครับอย่างที่ผมบอกไปมีทั้งเกาะรงมีทะเลที่ติดกับตัวเมืองนะครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนาของประเทศกัมพูชานะครับที่อาจจะรองรับหลังจากโควิดเนี่ยก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ย ข้ามไปเที่ยวเนี่ยไม่ว่าจะมาจากยุโรปเอเชียหรือว่าจากอาเซียนด้วยกันจากประเทศไทยด้วยกันก็ต้องบอกว่าถ้าผมดูเนี่ยก็อาจจะเหมือนประมาณชลบุรีของไทยนะที่แบบมีเมืองติดทะเลอ่าวไทยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เมืองก็จะมานี้แต่ว่าผมคิดว่า Sihanoukville เนี่ยน่าจะพัฒนาหลังจากนี้เนี่ยน่าจะพัฒนาได้อีกนะครับน่าจะมีการลงทุนที่มากขึ้นไม่ว่าจะจากไหนก็ตามจากจีนจากอะไรก็ว่ากันไป ก็นั่นแหละครับผมก็ถือว่าวันนี้เนี่ยผมก็ได้มาดูถึงการพัฒนาของเมืองก็ถือว่าโอเคครับเราก็ต้องช่วยกันคนในประเทศกัมพูชาเนี่ยผมว่าเขาก็อยากจะไปเที่ยวกันเหมือนกันแหละพอเห็นแบบนี้เนี่ยเฮ้ยเมืองน่าเที่ยวก็อยากจะไปเที่ยวไปเที่ยวทะเลเที่ยวตัวเมืองเที่ยวเกาะก็นั่นแหละครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเมืองที่อีกหน่อยเนี่ยคงได้ยินชื่อมาถึงประเทศไทยมากขึ้นนะครับหลังจากที่คนไทยเนี่ยก็เคยไปเที่ยวเกาะรงมาแล้วก็ เนี่ยหลังจากโควิดเนี่ยถ้าโควิดหายไปเนี่ยน่า จะมีโอกาสได้ไปเที่ยวนะครับผมก็ฝันไว้ครับว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากจะไปเที่ยวกัมพูชานะครับก็ เรามาทำเพลงมาศึกษาประเทศกัมพูชาเนี่ยก็ถ้า ไม่มีโอกาสไปมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมฮะก็นั่นแหละครับผมถ้าวันนี้เนี่ยผมเอามาลงแล้วเอามา reaction เนี่ยก็ถ้ามีพี่คนไหนเนี่ยเคยไปเที่ยว Sihanoukville ยังไงก็คอมเมนต์มาฝากผมด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้พัฒนาไปยังไงถึงไหนแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยก็เราก็มาแชร์มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันเนาะก็นั่นนะครับผมวันนี้ฝากเอามาไว้เอามาให้รับผู้ชมเนี่ยรับชมเขานี้นะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า